สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC หมดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ครึ้มเนาะ คือฝนสิตกนี่แหละ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเอาบุญนำกันเนาะ อยู่วัด 15 ค่ำ เป็นศีลดับพี่น้อง กะตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้ลง แต่กะเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแหละพี่น้อง คนกะคือสิหลายอยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นศีลใหญ่ ส่วนข้อยกะในฮอบ <laughs> บักโดนๆ หนึ่ง ก็บ่ได้ลงวัดแต่โดนๆ แล้วพี่น้อง แต่สิว่าแล้วก็เป็นปีแล้วเนาะ เพราะว่าไล่เอามันวิด 2021 แล้วหั้นเด้ ตั้งแต่ 2021 ก็บ่ได้ลงแต่โดนแล้วพี่น้อง คันสิเว้าแล้วกะไล่เอาตั้งแต่สิ้นปีพู้นแหละพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ค่อยลงเนาะ ก็มีมื้อนี้สิได้ลงพี่น้อง ก็พอดีถืกอากาศเย็นพี่น้อง เย็นเย็น มื้อหว่างสองมื้อคืนหลังค่ะพี่น้อง ฝนตก ฝนตกแฮงอีหลีแล้วเถาะ แต่มันบ่โดนพี่น้อง บักแฮงๆ หนึ่ง เพิ่นอันตกลงมาประมาณหว่าง 4 โมงเช้านี่แหละพี่น้อง โอ้ย หนาว อันนี้เครื่องใส่บาตร หนาวๆ พี่น้อง บรรยากาศครึ้ม คือฝนสิตก มามื้อเช้านี่แฮงคัก บ่มีอันนั้นแสงแดดเลย แนมเบิ่งกะคนลงเบิดเลยพี่น้อง แม่นยังแต่ข่อยนี่บ่จัก กะพุ้นแหละเนาะพี่น้อง ลงไปพ้อกันอยู่วัดพุ้นแหละ อุ้ย หนาว ลงมาฮอดวัดแล้วตอนนี้พี่น้อง คนหลายอีหลี
คือวันเสาร์ผู้ใดสิไปก็ลงมา
เพิ่นก็กำลังแผ่ผ้าป่าอยู่เนาะ
หารถหาลาเรียบร้อย แล้วก็พากันไป
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ลงมาสาย 8 โมง
สายเติบเนาะ คนจะเต็มวัดเลย
ก็สิได้พากันไปเด้อ
ตอนนี้สาวแมงปอเพิ่นกำลังย่างลงมาพี่น้อง ข่อยมาปะเพิ่น เดี๋ยวสิถ่าขึ้นพร้อมเพิ่นเนาะ
ไปแล้วก็เตรียมเงินเด้อ ไปต่อยอดต่อหยังนำเพิ่นแน่
ย่านมันบ่มีบ่อนนั่ง เพราะว่า
บุญกราบ
คนนั่งเต็มเบิดเลย
เนาะ กราบธาตุอีหางอะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาเถิงวัดแล้วพี่น้อง คนหลายหลายเนาะ หลายอีหลีเด้อ
เราต้องจับ
อันนี้ก็จะเป็นซองบุญพี่น้อง บุญ ผ้าป่าน้อย
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย
ย่อของสบะเด้อบัดนี้ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธคุณัง ธัมมะคุณัง สังฆคุณัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง อหังยาจามิ บินดิปะตัง ทิพาภิกขะ ทิพะภิกขัง ทิพะโภสนัง ภะวันตุโน ข้าวเม็ดน้อยยาฮี ข้าวดีเม็ดแพ แส่ใส่น้ำ แล้วมาหนึ่ง หนึ่งสุกแล้ว เม็ดอ่อนข้าวงามดี มีกลิ่นหอม คือดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว แล้วเอาป้อนใส่บาตร ให้แก่พระสังฆเจ้า เพื่อเป็นทาน ขออุทิศ ถึงดวงวิญญาณ พ่อและแม่ ผัวและเมีย เอื้อยอ้ายและน้อง ลูกและหลาน และครูบาอาจารย์ ตลอดถึงพระสัพพสัตว์ และเจ้ากรรมนายเวร ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอจงนำมา ຮັບເອົາຜົນບຸນນຳຜູ້ຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໄດ້ອຸທິດໃຫ້ແລ້ວ ໃນມື້ນີ້ຕະຫຼອດການນານເຖີດ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ ສາທຸ. ອາທິກະລະນັງ ມະເສກະລະຍະ
ຕອນນີ້ສຸເພິ່ນກໍທະຍອຍກັນໄປໃສ່ບາດພີ່ນ້ອງ.
สัพเพ สัตตา มะรันติ จา มะริงสุ จา มะริสสะเร ตะเถวาหัง มะริสสามิ
คนหลายเนาะ ก็เลยต่อคิวยาวแหน่ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ
ພະເປັນເຈົ້າ ເປັນຈົວເປັນເນນ ເທດໄດ້ ຢູ່ກໍພໍຢູ່ພໍໄປພໍມາແຫຼະ ຄັນວ່າເປັນເທດເປັນສູດໄດ້ແລ້ວກໍໄດ້ ພໍຢູ່ໄດ້ນຳວັດນຳວາ ນຳບ້ານນຳເມືອງ. ເວລາບັດໝູ່ເທດແຊວເຊຍ ບັດໂຕບັດງັບປາກ ໂອ້ຍ ຈົວນະ ເພາະວ່າ
ຍິ້ມແດ່ ເຫັນບໍ່ ຍິ້ມແດ່.
ຢ່າມາຍົວະໃຫ້ກັນ
ເປັນຫຍັງບໍ່ຊິ ວ່ານັ້ນດອກ. ວ່າກໍຊິຄ່ອຍໄດ້ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປນີ້ແຫຼະເນາະ ເປັນໄດ້ແຫຼະ. ມັນຄືຈົວໃຫຍ່ເດ້ ຈົວໃຫຍ່ອາຍ. ມັນເປັນລາບກໍຕ້ອນ ເຮົາຖອນດັ່ງດຽວ. ເຊີນທ່ານພັກທ່ອງທ່ຽວ ສານກໍ່ກອງບຸນ ສືບຕໍ່ກອງບຸນ ເພື່ອເປັນທຶນສະບຽງທາງລະຫວ່າງເມືອເມືອງທ່າ. ຄົນຊະລາຫຼືເຖົ້າຫຼືໜຸ່ມສາວກໍຕາມຊ່າງ ສະວ່າຢູ່ກໍພັງ ສະວ່ານັ່ງກໍຫ້ວຍ ພ້ອມຊິເມືອເຂົ້າໃສ່ຂຸມໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢ່ານັ່ງຫົວມຶນໆ ນຶກວ່າຊິນານຕາຍລະເດີ ຈັກເມື່ອໃດວັນໃດ ເລື່ອງໃຜບໍ່ເຫັນຮູ້. ຄິດເບິ່ງເດີ ສັບພະຍູເຈົ້າຂອງເຮົາແຫ້ງແລ້ງໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ຕ່າງຄົນຕ່າງທ່ານກໍມໍລະນະນ້ອຍຖອຍ
ຕິບເຂົ້າມັນກໍໃສ່ດອກອີກນີ້.
ອັນນີ້ແຫຼະ ຄວາມເນາະ ຄວາມເຈັບຄວາມເປັນ ມັນໃຜກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ຈັກຊິປີນີ້ປີໜ້າ ຈັກຊິມື້ລຸນມື້ຮື ບາດເຈັບເປັນເຂົ້າມາແລ້ວ.
ຊັ້ນໄໝ ຕິບເຂົ້າກໍປ້ອນ.
ເສຍດາຍເດ້ເພິ່ນເນາະ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ແຫຼະວ່າ ເຮົາຢູ່ດີມີແຮງກໍຍ້ອນວ່າບຸນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ແລ້ວກໍບາງປາກວ່າ ໂອ້ຍ ມືບໍ່ຄົບ ເພິ່ນວ່າ ສາທຸບຸນກໍຫາ ກໍຍັງອອກຫາຢູ່ ວ່າ.
ເຂົ້າເຮືອນມາໃສ່ນີ້.
หลังจากใส่บาตรแล้วก็สิมาหยาดน้ำเนาะพี่น้อง
ปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาตุนุตตาลาอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันติมาลาสะ พมมาลาจาอินทาจตุโลกาปาลาจาเทวตายาโมเมตตามนุสจามัจจตาเวเนกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปากาตานิเมสุขัง กิปังปาเปทาโอมาตังตังเอมินาปุญญากรรมเมนะเอมินาอุทิเสนาจักขิปาอังตุลาเพเทวะ เตยนังเยสันตาเนอินาธัมมายาวานิพพานาโตมามังนัสสันตุสัพพทาเนวาญัตถะโตภาเวภาเวอุสุจิตังสติปัญญา นาลาอินาลาพันตุโนกสังกตุนวิเลเยสุเมพุทธาติปาวาโลนาโตธัมโมนาโตวาโรตาโมนาโตปัจเจกพุทโธสังโฆนาโต นุภาเวนามาโลกสังละพันตุมาตาสา
หลังจากใส่บาตรแล้วก็สิมาหยาดน้ำเนาะพี่น้อง
ปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาตุนุตตาลาอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันติมาลาสะ พมมาลาจาอินทาจตุโลกาปาลาจาเทวตายาโมเมตตามนุสจามัจจตาเวเนกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปากาตานิเมสุขัง กิปังปาเปทาโอมาตังตังเอมินาปุญญากรรมเมนะเอมินาอุทิเสนาจักขิปาอังตุลาเพเทวะ เตยนังเยสันตาเนอินาธัมมายาวานิพพานาโตมามังนัสสันตุสัพพทาเนวาญัตถะโตภาเวภาเวอุสุจิตังสติปัญญา นาลาอินาลาพันตุโนกสังกตุนวิเลเยสุเมพุทธาติปาวาโลนาโตธัมโมนาโตวาโรตาโมนาโตปัจเจกพุทโธสังโฆนาโต นุภาเวนามาโลกสังละพันตุมาตาสา
สุมเฮาก็ได้ ใส่บาตรหยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนแมงปอก็นั่งคนละบ่อนเด้อก็เลยเพิ่นบ่ได้มาสบายดีนำเนาะเพราะว่าบ่อนนั่งเฮาคนมันก็อยากหลายแหน่หน่อยหนึ่งก็เว้นระยะห่างพี่น้อง ก็สิขึ้นแล้วเนาะตอนนี้ก็เห็นบ่สวยแล้วก็ยังบ่มีแดดอยู่พี่น้องยัง มืดครึ้มอยู่หั้นนะ อากาศก็เย็นเย็น มันสิหนาวใส่เดือน3นี่แหละเนาะพี่น้อง ก็พอดีเบิดเดือนเลยมื้อนี้ก็พอดีเป็นเดือน3ลาวพี่น้องก็พอดีหนาวเลยหั้นนะ ດົນໄປດົນໄປກໍແຮ່ງຊິໜາວກວ່ານີ້ແຫຼະ เย็นๆ กะโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลง บ้านนาเลยเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของสาวหลง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี